เมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วนะคะ ปกติจะขึ้นเป็นหน้าแผนที่แบบนี้ ให้ดูรูปเฟืองตรงมุมขวาบน กดเข้าไป แล้วหาไอคอนรูปคนที่มีเครื่องหมายบวกตามหลังนะคะ กด หลังจากนั้นใส่อีเมลที่ต้องการใช้งาน ตามด้วยรหัสผ่านเลือกเป็นกำหนดเองนะคะ อันนี้เราจะใส่เป็น 123456 จากนั้นเลือกวัตถุที่ตามนะคะ ให้เลือกรถคันที่เราต้องการสร้างให้ user นั้นๆ มีสิทธิ์ในการดู จากนั้นกดบันทึกค่ะ ด้านล่างนะคะจะมีอีเมลที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมา อุปกรณ์ 2 ตรงนี้เราสามารถกดดูได้ว่ามีคันไหนบ้างที่อยู่ใน user ตรงนั้น หลังจากนั้นนะคะ อันเนี้ยพอเขาเข้าใช้งานปุ๊บ เขาจะเห็นแค่รถคันที่เราใส่เข้าไปให้ดู ซึ่งตรงเนี้ยเขาสามารถที่จะดูข้อมูลย้อนหลังต่างๆ ได้ตามปกติ สามารถสร้าง create รายงานทุกอย่างได้เหมือน user ตามปกติเลยค่ะ ทีนี้เมื่อเลิกใช้งานแล้วทำยังไง เมื่อไม่ได้ใช้งาน user นี้อีกแล้ว แนะนำให้ลบ user นี้ออกค่ะ ก็คือกดเลือกด้านหน้า กลับมาที่หน้าเมนูผู้ใช้ที่มีอีเมลนะคะ กดเลือกด้านหน้า ดูรูปเฟืองเล็กๆ ตรงนี้ กดแล้วก็ลบที่เลือก มันจะมีหน้าต่างให้ยืนยันนะคะ ก็กดยืนยันได้เลย จากนั้นอีเมลอันนั้นที่เราเคยสร้างเอาไว้ก็จะหายไปค่ะ จะเหลือแค่อีเมลของเราเอง ทีนี้ถ้าล็อกอินแล้วเข้ามาในหน้านี้เราก็สามารถดำเนินการได้เลย แล้วถ้าเราต้องการดูรถของเราก็กดย้อนกลับไปที่หน้าแผนที่ค่ะ